สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน มาต่อเลย วันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 นะครับ เราก็ทำกันวันละหน้านะครับ เพื่อความสนุกเพื่อให้เราได้เกิดทักษะ มันดูซิว่าแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 จะทำไงกันดี ดูซิว่ามันยากไหม หรือว่ามันไม่ยากเลยนะครับ เพราะเราฝึกกันมาเยอะแล้ว มาพร้อมกันเลยข้อที่ 1 นะครับ ก็จับดินสอ จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซต0 1 2 แล้วก็ 3ทำไง 3 ก็รูดไปอย่างนี้นะครับมาดูโจทย์ข้อที่ 1 โจทย์ข้อ 1 โจทย์บอกว่า บวก1ลบ1บวก3ทำง่ายๆบวก1นี่มีไหมลบ1นิ้วชี้บวก3นิ้วโป้งคำตอบคือ3เซตครั้งที่2สิบวก1ลบ1บวก3บวก1ลบ1บวกอีก3ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ3เซตต่อไปครั้งที่3บวก1ลบ1บวก3บวก1ลบ1บวกอีก3ได้คำตอบเป็น3เซตต่อไปข้อที่2บวก2ลบ1บวก2บวก2ลบ1บวกอีก2ได้คำตอบเป็น3เซตบวก2ลบ1บวก2บวก2ลบ1บวกอีก2ได้คำตอบ3เซตบวก2ลบ1บวก2บวก2ลบ1บวกอีก2ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ3เซตได้3เราทำ3ครั้งเหมือนกันเลยนะคำตอบก็น่าจะถูกนะครับตอนมาดูข้อที่3เขาบอกว่าไงบวก3ลบ1บวก5เอาบวก3อันนี้โป้งปัดขึ้นไปลบ1นิ้วชี้ปัดลงมาบวกอีก5เอานิ้วชี้ปัดลงมาคำตอบคือ7บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5 5อยู่ข้างบนคำตอบเป็น7เซตบวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5ได้คำตอบเท่าไหร่7เซตต่อไปข้อที่4บวก4ลบ1บวก5นี่บวก4ลบ1เอานิ้วชี้ปัดลงมา1เม็ดบวก5 5อยู่ข้างบนเอานิ้วชี้ปัดลงมาคำตอบเป็น8เซตต่อไปครั้งที่2บวก4ลบ1บวก5บวก4ลบ1บวก5 5อยู่ข้างบนปัดลงมาตอบ8เซต บวก4ลบ1บวก5บวก4ลบ1บวก5 5อยู่ข้างบนตอบ8เซต ต่อไปข้อที่5บวก2ลบ1บวก6บวก2ลบ1เอานิ้วชี้ปัดลงมาบวก6 6 5กับ1ต้องรวบเข้ามาตอบเท่าไหร่7เซต บวก2ลบ1บวก6บวก2ลบ1บวกอีก6 6มี5กับ1รวบคำตอบเป็น7เซต บวก2ลบ1บวก6บวก2ลบ1บวก6รวบ5กับ1เห็นไหม5กับ1คำตอบเป็น7เซต ต่อไปข้อที่6บวก2ลบ2บวก9บวก2นี่ ลบ2เอาลงมานิ้วชี้9ทำไมครับรวบคำตอบคือ9เซต บวก2ลบ2บวก9บวก2ลบ2บวก9 9มี5กับ4เซต บวก2ลบ2บวก9บวก2ลบ2บวก9เซต ต่อไปข้อที่7บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5ตอบเท่าไหร่ครับ7เซต บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5ตอบ7เซต บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5ตอบ7เซต ต่อไปข้อที่8บวก3ลบ2บวก5บวก3ลบ2บวก5 5อยู่ข้างบนตอบเท่าไหร่ครับ6เซต บวก3ลบ2บวก5บวก3ลบ2เอานิ้วชี้ปัดลงมาบวกอีก5เอา5ลงมาคำตอบคือ6เซต บวก3ลบ2บวก5บวก3ลบ2เอาลงมา2บวกอีก5 5อยู่ข้างบนตอบ6เซต ต่อไปข้อที่9บวก3ลบ3บวก8บวก3ลบ3บวก8ตอบ8เซต บวก3ลบ3บวก8บวก3ลบ3บวก8เซต บวก3ลบ3บวก8เซต ข้อสุดท้ายบวก4ลบ1บวก1บวก4ลบ1บวก1ตอบ4เซต บวก4ลบ1บวก1บวก4ลบ1แล้วก็บวกอีก1เซต4บวก4ลบ1บวก1บวก4ลบ1แล้วก็บวกอีก1คำตอบเป็น4 5นะครับ เราก็เหมือนเดิมทั้งหมดนี้นะครับก็คือต้องทำข้อละ3ครั้งคุณครูครับ มันเป็น สิ่งที่อาจจะต้อง อดทนสักนิดนึงเราก็ต้องทนก็คือต้องให้น้องๆทำนะครับ ในกฎของค่าเฉลี่ยนะครับเขาบอก 99% เนี่ย เราทำอะไร เราก็ได้อย่างนั้นนั่นคือกฎของค่าเฉลี่ยนะครับเราพยายามกับสิ่งไหนเราก็ได้สิ่งนั้นนี่เป็นเรื่องจริง นะครับแต่เขาพูดแค่เพียงว่า 99% เหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่เขาไม่ได้พูด เขาบอกอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่เขาไม่พูดเพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ของความเบื่อหน่าย แต่ว่าใครจะไปรู้ว่า 1% ที่เป็นความเบื่อหน่ายเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของความสำเร็จทั้งหมดเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปดูคนแข่งขันกีฬาสนุกสนุกเนี่ยเราดูได้ไม่เบื่อเลย ใช่ไหมฮะเราชอบบอลเราก็ดูบอล วันแข่งขันเราดูชอบบอลเล่เราก็ดูบอลเล่ เราได้สนุกสนานเพราะเราชอบคนเล่นก็สนุกมาก คนแข่งสนุกมากนักบอลเวลาแข่งขันนี่สนุกมาก แล้วก็ชนะ อย่างที่เขาฝึกฝนมา แต่ว่านักบอลนักบอลเล่หรือว่านักกีฬาต่างๆหรือทุกอย่างเนี่ยเขามีความเบื่อตอนที่เขาฝึก ถ้าให้เราไปนั่งดูบอลที่สนามกีฬาเนี่ย45 นาทีชั่วโมงเราดูได้สบายมากเลยไม่มีปัญหาเลย คนที่เราชอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปนั่งดู นักกีฬาที่เราชอบโดยเฉพาะตอนซ้อม เป็นเวลา2 ชั่วโมงเวลา1 ปีเรานั่งดูไม่ได้เพราะมันเบื่อ ใช่ไหมนั่งดูซ้อมนะเรานั่งดูไม่ได้มันเบื่อ เช่นในวันนักกีฬาเนี่ยซ้อมเขาก็เบื่อแต่เขาต้องซ้อมถามว่าเบื่อไหมเบื่อไม่ได้เล่นสักทีเลยไม่ได้แข่ง ใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องทำไมต้องซ้อมซ้อมซ้อมตอนซ้อมเนี่ยเบื่อหมดนักกีฬาทุกคนบอกเบื่อซ้อมจนเบื่อแต่ทำไมฮะ ก็ต้องซ้อม เพราะว่าไอการซ้อมกับไอความเบื่อเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดของความสำเร็จว่าเราจะแพ้หรือชนะ อยู่ที่ตอนซ้อม ไอความเบื่อเปอร์เซ็นต์เดียวนะ ที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญของมันก็คือเบื่อ เรารู้ว่าเรื่องฝึกฝนเป็นเรื่องเบื่อแต่เราไม่ฝึกได้ไหมไม่ได้ถ้าเราเบื่อแล้วเราไม่ฝึกเราก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราเบื่อแต่เราก็ต้องฝึกเบื่อแล้วก็ต้องฝึกฝึกจนชำนาญสุดท้ายตอนที่เราทำเราก็ทำได้เราก็สอบผ่านทุกๆเรื่องเลย 1% ของความเบื่อหน่ายเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ทั้งๆที่รู้มันเบื่อ เราก็ต้องฝึกเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ทำไมสำคัญไม่มีเด็กคนไหนอยากทำเลขทุกวันแล้ววันละเป็นร้อยๆข้อนะฮะ คนไหนที่ชอบทำก็ดีแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเด็กทุกคนฝึกเลขวันละ50ข้อนะทุกคนเก่งหมดเป็นเลิศได้หมดแล้วตอนโต แต่ไม่ค่อยมีเด็กคนไหนฝึกเลขวันละ50ข้อหรอก นะ เป็นเรื่องจริง หมายถึงวิชาคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาพูดเรื่องนี้อีกทีวันหลังดีกว่านะวันที่ไปสอนที่ห้องเนี่ยหรือวันเอ้ยไม่ใช่วันที่เราไปเจอที่โรงเรียนที่เรา meeting กันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ เรื่องของ กฎของค่าเฉลี่ยกับความเบื่อหน่าย 1% นะครับ มันหมายถึงอะไร คุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนต้องจำไว้แล้วความเบื่อหน่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำคัญ ถ้าเราต้องฝึกเพื่อเราเก่งเราก็ต้องฝึก แต่ถ้าเราฝึกแล้วเราเบื่อแล้วเราไม่ฝึกเราก็ไม่มีทางเก่ง แต่ถ้าเกิดเราฝึกเราผ่านความเบื่อหน่ายไปได้เนี่ยนะ แน่นอนเราจะเก่งทุกเรื่องเลย โอเคนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะครับ ในหน้าที่ 12 โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน